ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เบลคนเป็นเจียสาแล้วก็คุณอาจารย์คุณอีฟยังอยู่กับเรานะคะ เป็น อี พี ที่สี่ของเพจคนเป็น แชนแนล แล้วนะคะ วันนี้เรามาต่อจากเรื่องเมื่อวาน
อืม
อ่าที่ว่าเอ่อปลายปีหกเจ็ดเนี่ยอะไรจะปังอะไรจะพัง
อืม
เออเดี๋ยวเราให้อาจารย์อีฟแนะนำเดี๋ยวว่านักกษัตริย์ในช่วงปลายปีเนี่ยมีอะไรต้องระวังบ้างหรือมีอะไรที่จะเฮงแบบเฮงสุดๆเลยอะไรเงี้ยมีไหมคะ
นะคนที่จะเฮงสุดๆคือคนปีลิง
อ๋อ
ปีหมู
ลิงกับหมู
ใช่ปีลิงปีหมูจะเฮงมากเพราะว่าปีนี้ปีหมูเป็นปีที่เขาเรียกว่าเทวดาเอ่อช่วยเหลือ
ทำไมอ่ะ อืม
เป็นนักกษัตริย์เดียวที่เทวดาช่วยเหลือ
ปีลิงกับปีหมูนั่นเองอืม
เออแต่คนปีลิงอ่ะจะสามารถกอบโกยได้
ช่วงนี้ช่วงกอบโกยช่วงปลายปลายปีหกเจ็ดนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ มันกอบโกยมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วเรามีนักสัตว์ไหนที่แบบต้นปีแย่แล้วปลายปีดีบ้าง
ต้นปีแย่แล้วปลายปีดีคือปีละกา
ไก่
ใช่ ถ้าคนปีไก่เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเดินทางบ่อยๆ
อืม
ไปเที่ยวบ่อยๆ หรือซื้อบ้านใหม่คุณคุณมีแผนจะซื้อบ้านใหม่อ่ะอ่าหรือว่าจะย้ายที่อยู่ใหม่อันเนี้ยเฮง
อ่ะ อ๋อก็คืออะไรที่คุณได้ปรับเปลี่ยนมันจะไปในทางที่ดีคือต้นปีคือต้นปีคุณแย่ไปแล้วแต่ปลายปีนี้คือจะเริ่มดีขึ้น
ใช่ ใช่ เปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่จะเริ่มดีขึ้นและจะดียาวต่อเนื่องจนถึงปีหน้า
โอ้ได้ย้ายย้ายราศีทันไหมคะย้ายนักสัตว์ทันไหมคะ
อืม อ่า ไม่ทันแล้วล่ะ
<laughs> นะคะแล้วมีปีไหนที่ต้องระวังมั่งช่วงปลายปี
<laughs> ต้องระวังในช่วงปลายปีคือคนปีมังกรคนปีกระต่ายเพราะปีนี้ปีกระต่ายชง
อืม
ที่อื่นเขาจะบอกว่าไม่ชงแต่ปีนี้กระต่ายชงหนักชงหนักเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเรื่องคู่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าคู่เราไม่ไปไม่นอกใจเราเราก็จะนอกใจคู่เรา
อ๋อในในเรื่องของบุคคลที่สามเรื่องของความรัก
อ่ามันจะมีบุคคลที่สามเข้ามา ใช่แล้วก็ต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆของคนปีกระต่ายที่สะสมมาส่วนคนปีมะโรง
อ่ะ
ถ้าคุณเป็นคนที่แบบมีทิฐิเยอะมีอะไรเยอะปลายปีคุณไม่ดี
คุณพระ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะตั้งแต่สองวันแล้วตั้งแต่ถ่ายเนี่ยทำไมเข้าตัวเองตลอดนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าดวงจะดีเข้าแต่ตัวเองตลอดเลย
แต่ถ้าเกิดคนปี
อ่า
มะโรงได้
อ่าฮะ
ลดทิฐิตัวเองบ้างแล้วก็ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นมากขึ้นจะดีจะดีไปจนถึงปีหน้า
อ่า อ๋อก็คือถ้าเรา
มันเป็นการเริ่มต้น
อ๋อก็คือถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่
อ่าคือเอาง่ายๆคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเอง
ใช่
จะจะทำให้เราพัฒนาขึ้นดีขึ้น
ใช่ใช่คุณต้องทำงานกับส่วนรวมมากขึ้นเพราะคนปีมังกรชอบทำงานเดี่ยวชอบฉายเดี่ยวแต่มันไม่เหมาะสำหรับคุณในครึ่งปีหลัง
อืมคือเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ดีที่สุด
ใช่
อ๋อหลายหัวดีกว่าหัวเดียว
ใช่ต้องเปิดใจเยอะ
อื มแล้วมีนักสัตว์ไหนไหมที่แบบควรระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ
ๆนักกษัตริย์ที่ควรระวังในเรื่องของอุบัติเหตุคือคนที่เกิดปีงูเล็กหรือปีมะเสง
ปีมะเสงอ๋อ
อ่า เพราะว่าปลายปีคนปีมะเสงมีโอกาสเจ็บป่วยมีโอกาสที่จะเรียกได้ว่าเอ่อ เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เช่นนอนอยู่ดีนอนตกหมอนคอเคล็ดอ่ะเดินเตะนู่นเตะนี่เท้าบวมอะไรอย่างนี้
คอเคล็ดอืม อ๋อก็คือนักษัตรก็คือปีมะเส็งที่ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วมีมีมีปีไหนที่แบบเฮงที่สุดแล้วก็ตกหวบเลยมีไหม
เฮงเฮงที่
เฮงแบบเฮงเลยแบบขึ้นแบบดูเหมือนเหมือนขึ้นสูงแล้วอยู่ดีตกแบบตกเลยมีไหมคะ
อืม คนที่ลักษณะเหมือนขึ้นสูงแล้วตกอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยในปีนี้จะต้องบอกแบบนี้ก่อน ในความที่มันเป็นปีมังกรไม้หยาง
อืม
อ่า คนที่เกิดมังกรไม้หยางส่วนใหญ่อ่ะคนที่ในห่วงเนี้ยเป็นมังกรไม้หยางปั๊บเนี่ย ที่จะมีปัญหามากๆเลยคือปีหมา
ปีหมา
ใช่ ปีหมาจะมีเรื่องระบบของความคิด การทำงาน ดูเหมือนจะดีมาเรื่อยๆ
อืม
เมื่อปีที่แล้วคนปีหมานี่ดีนะแต่พอข้ามปีมาปั๊บเนี่ย
อ่า
ก็จะเริ่มมีปัญหากับบุคคลรอบข้าง รอบข้างทั้งหมด
อาจจะเป็นเพราะเหมือนแบบด้วยความที่ดีดีจนบางทีเหมือนเขาเรียกว่าดีจนเหลิงไหมหรือไง
ไม่ใช่คนปีหมาปากไม่ดี
ก็เหมือนแบบดีจนเหลิงเหลิงจนไม่เห็นอะไรอย่างนี้ไหม
มัน ต้องบอกก่อนแบบนี้ก่อน คนปีหมาเนี่ย เขาเรียกว่าพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูใครมาตั้งนานตั้งแต่เกิด
อื
อ่าแต่คราวนี้ในความที่เมื่อปีที่แล้วเขาอะจะมีโชคมีลาภมีอะไรหลายๆอย่าง
ม
คิดอยากขายบ้านได้ก็จะขายทำอะไรก็มันก็จะโอเค แต่พอมันเข้าปีชงกับปีมังกรปุ๊บ
อืม
อ่ะสิ่งหนึ่งของคนปีหมาคือพูดอะไรก็จะไม่เข้าหูคนในปีนี้ จะสร้างอริโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะสร้าง
อ๋อ อืมก็คือมันมันแบบว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจคนอื่นอ่ะอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วตัวเองก็จะเกิดสภาวะความเครียด อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคต
มันเหมือนมันกดดันไปเองในตัวอืม
ใช่ อันนี้คือต้องระวัง
ก็คือคนปีหมาเนี่ยให้ระวัง
ใช่
ส่วนปีอะไรนะปี จอ
อืม
ปีจอนี่ปีหมาเออปีเดียวกันเอ๊ะเดี๋ยวสับสนอะไรก่อนนะคะเออมีมีสองปีที่ว่าถ้าเกิดปรับปรับเปลี่ยนก็อาจจะดีขึ้นก็มีปีมะโรงแล้วก็
ปีจอปีหมา ปีเดียวกันเออเออ <laughs> ใช่ คนบอกเลยนะ ปีนี้นะ ปลายปีนี้นะ คนปีหมานะ ควรจะพูดให้น้อย
รูดซิปให้ได้เยอะๆอื
ๆ ให้ปากหนักๆเข้าไว้อืม คุณจะผ่านไปได้ทุกอย่าง
ม ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเราเราไม่สามารถที่จะแก้ดวงเราได้หรอกแต่คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองให้ซอฟต์ลงอื
ใช่ ใช่
มมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือมันมีทางแก้ของมันถูกไหมคะ
ใช่
แล้วมันมีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำหรือว่าเป็นห่วงไหมช่วงปลายปีเนี้ยมีนักกษัตริย์ไหนที่แบบเฮ้ยเธอต้องระวังจริงๆก็คือมีปีหมาปีเดียวหรือยังไงคะ
คนที่ควรระวังจริงๆคือคนที่เกิดปี มะเสง เพราะในสิบสองนักกษัตริย์คนปีมะเสงจะมีโอกาสเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลหรือเกิดอุบัติเหตุรุนแรง
งูเล็ก อ๋อปีมะเส็งก็คือจะ
ใช่ ที่ไม่พูดถึงปีอื่นๆ เพราะมันเป็นปีกลางๆ
ก็คือทรงตัวทรงตัว
อ่ะอย่างถามว่าคนปีม้าเป็นยังไง คนปีม้าปีปีนี้ถ้าเกิดคุณประจบผู้ใหญ่ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
อ่ะ
อ่ะ แล้วผู้ใหญ่ยังผู้ใหญ่โอคนนั้นเมตตาคุณปีนี้คุณก็จะได้รับผลพลอยได้
อ๋อก็เหมือนคุณหว่านหว่านพืชไปแล้วคุณได้ผลในปีนี้อ่า
เออ เออแต่คุณก็ต้องเข้าใจของด้วยตัวคุณที่เกิดปีม้าด้วยว่า เจ้ากรรมนายเวรก็จะตามมาเหมือนกัน
อืม
ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะการที่คุณไปประจบนะคุณอาจจะขัดขาใครก็ได้ ดังนั้นปลายปีนี้ก็ไม่ใช่ดีสำหรับคุณ
อ่า อืมแต่ก็คือคุณก็อาจจะได้ดีแต่ว่ามันก็ต้องมีพูดง่ายๆว่าอ่าอ่ามีมารอ่าเหมือนแบบได้อย่างเสียอย่าง
มีมารแน่นอน อ่า ประมาณนั้น ใช่
อ๋อแล้วมีมีปีไหนอีก
อ่ะ อย่างปีหนูเนี่ย ปีหนูเขาก็ยังไปได้ของเขาเรื่อยๆ
อ่า อ่าฮะ
อ่า คือปีหลายๆปีที่ไม่ได้พูดเป็นปีกลางๆ ดีบ้างเสียบ้าง ดีบ้างเสียบ้าง
ก็คือมันควบคู่กันไป
ใช่
แต่ปีมะเส็งคือจะแย่หน่อย
แต่แย่หน่อย
เรื่องของสุขภาพ
ใช่ กับอุบัติเหตุ
ก็ก็ อืมก็ให้ระวัง
อืม
ก็ให้ระวังอ่ะไหนเรื่องเรื่องนักกษัตริย์เราก็ผ่านไปแล้วในการที่เราเตือนเนาะว่าเน้นที่สุดก็คือจะปีหมาให้ระวังเรื่องการพูด
อืม
ให้ซอฟต์ลงให้ปากเบาลงส่วนปีเอ่ออย่างของเบลมังกร
อืม อืม อืม
นะคะก็ให้พัฒนาทำงานกับหมู่คณะให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามเข้าใจสังคมให้ได้มากที่สุด
ทำงาน ใช่ ใช่
อ่ะส่วนปีเอ่อของมะเสงก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุอันนี้ก็คือเบื้องต้น
อืม ปีหมูก็
อ่าปีหมูก็
ไปหมั่นขอพรไหว้พระบ่อยๆ
อ่า อ่าก็มันก็พอแต่พูดง่ายนะทุกอย่างคืออยู่ที่การกระทำ
อืม อืม
อ่ะเอาถ้าเราทำดีประพฤติดีเดี๋ยวมันก็ค่อยๆปรับให้เราดีแต่มันจะไม่ได้เปลี่ยนให้เราแบบไปในทางที่ไม่ที่ดีเลยมันไม่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มี
ใช่ คือต้องพูดแบบนี้ก่อน ผลในวันนี้มีผลกับอนาคตข้างหน้า
อืม อ่า อ่าเหมือนที่เราบอกกันทุกครั้งว่าคุณทำบุญคุณจะไม่ได้เห็นเดี๋ยวนั้นหรอก
อืม
มันจะเห็นในคืนในวันข้างหน้าที่คุณจะตกแล้วคุณอาจจะไม่ตกอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือในเรื่องของนักกษัตริย์
ใช่ ใช่
แล้วเรื่องตัวเลขบ้านที่เราคุยกันเมื่อกี้เราอาจจะมีคนอยากรู้อ้าวแล้วเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขอะไรเงี้ยถ้าลงท้ายบวกลบยังไง
อืม อ่ะ สมมุติว่าบ้านเลขที่คุณ หนึ่งสองสามทับหนึ่งสอง
อ่ะ
คุณก็บวกเลย
เอาเอาทุกตัวมาบวกกัน
ใช่ คุณก็เอาทุกตัวมาบวกหนึ่งสองสามทับหนึ่งสองคุณก็บวกแล้วมันได้เท่าไหร่
อ่า
อ่ะ สมมุติ สมมุติหนึ่งสองสามห้าสองห้าเก้ามันก็บวกเป็นเก้าอีก อ่ะ
อ่า
สมมุติว่าคุณบวกออกมาแล้วมันได้สิบ
อ่าแล้วก็เอาสองตัวเนี้ยมารวมกันให้เหลือตัวเดียว
คุณ เออ คุณก็เอาเออ คุณก็เอาหนึ่งบวกศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง
หนึ่งอ๋อก็สมมติว่าว่าเอาทุกตัวรวมกันเลยต่อสมมติถ้าเกิดรวมกันแล้วได้สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าคุณก็เอาสามตัวนั้นมาบวก
มันจะมีแค่หนึ่งถึงเก้าใช่ มันไม่มีมันไม่มีบวกได้สามร้อยสี่ร้อย
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่ามาบวกกันอะแล้วมันมันจบที่เลขสามตัวคุณก็เอาสามตัวมาบวกให้ได้เหลือสองตัว
เออ บวกกันเออแล้วก็มาบวกให้ได้เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวอ่ะไหนลองไล่มาเลยค่ะตั้งแต่ศูนย์
อ่ะไม่มี
อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ศูนย์ไม่มีบ้านบ้านไหนไม่มีศูนย์นะ
เออ ไม่มีเลขศูนย์
อ่ะแล้วเผื่อถ้ามันมีจริงๆอ่ะอาจารย์
มันไม่มีบวกไงก็ไม่มี
อ๋อ
ตายหาก็ไม่มีเออเออ
เอาเราโอเคโอเคเราไม่มีก็ไม่มีเราต้องยอมอ่ะแล้วหนึ่งอ่ะหนึ่ง
เออ เออ ถ้าหนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนทำธุรกิจ
อ่ะ
อ่า เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับการทำธุรกิจ การที่จะเริ่มกิจการอย่างนี้เป็นกิจการที่เรียกว่าไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า อืม
เล็กๆจนถึงขนาดกลาง
อ๋อ
อ่าบ้านเลขหนึ่ง อ่า คนที่อยู่บ้านเลขสองก็คือบวกกันแล้วนะได้เลขสอง
อ่าค่ะ
คุณจะมีหนี้สินไม่จบไม่สิ้น พอหนี้สินใกล้จะหมดก็จะมีหนี้ใหม่เข้ามา
อ๋อ
มันจะเป็นวนลูปแบบนี้
อืม
อ่ะจนมีสิทธิ์ถึงขั้นล้มละลาย
โอ้
อ่ะสิ่งที่คุณจะแก้อ่ะอันนี้เป็นทริคอ่ะก็คือคุณก็อ่าตั้งเจ้าแม่กวนอิมในน้ำ ที่เลี้ยงปลา
ก็คือดูองค์ไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าสมมติอ่างคุณเล็กคุณก็เอาองค์องค์ที่คุณสบายใจแต่ไม่ใช่เล็กแบบเล็กเลยก็ไม่น่าจะน่าเกลียดไป
เออเอาเอาเอาตามสบายใจ เออ เออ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 เอาให้มันแบบดูให้มันสวยกับอีอ่างที่จะใส่
อ๋อคือเอาพอดี อ๋อถ้าเกิดเป็นเลขสองบ้านคุณอาจจะมีหนี้สินเยอะคุณก็หาอ่าอ่างอ่างปลาสมมติถ้าเรามีอ่างปลาแล้วก็หาองค์เจ้าแม่ที่กำลังพอดีไซส์
อืม เออแล้วก็เอามาวางไว้ในอ่าง
แล้วเอามาวางไว้ในอ่าง
เออ
จมลงไปเลยนะคะหรือว่าให้มันสูงขึ้นมาหน่อย
แล้วแต่เลยขอให้มันอยู่ในอ่างจะจมก็ได้จะลอยหน่อยนึงก็ได้เอาแล้วแต่ความสวยของคุณที่คุณชอบ
อ๋อ อ่าแล้วแต่คุณคิดว่าคุณทำอะไรได้ยังไงก็เอาเอาแบบนั้นอ่ะแล้วเลข
เออ ซึ่งบ้านแบบนี้เหมาะกับคนที่ทำอาชีพอะไรเหมาะกับคนที่ทำอาชีพปล่อยเงินกู้
อ่ะ อ๋อ
อ่าหรืออ่าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับแบบไฟแนนซ์
อ่า
อ่า
เกี่ยวกับสินเชื่ออ่า
เงิน เออเกี่ยวกับสินเชื่อเกี่ยวกับเออเขาเรียกว่าอะไรให้ให้ยืมเงินหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้
อ่า อ่าอ่ากู้ยืมอะไรก็ว่าไปอ่ะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาประมาณนี้ เทาไหมก็ไม่เทามาก
เกี่ยวกับการเงินดีกว่าการเงินอ่า
อ่าการเงินอ่ะใช้คำว่าการเงินอ่ะโอเค
มันมันมันก็ไม่เทาเอออย่าอย่าพูดอย่างนี้สิ
มันก็ไม่เทามันก็ อ๋อโอเคโอเคหาเรื่องใช่ไหมโอเคอ่ะเลขสาม
หาเรื่องนะเนี่ยอ่าโอเคเออ บ้านที่บวกกันแล้วได้เลขสามส่วนใหญ่บ้านแบบเนี้ยจะเป็นในลักษณะคือติดคุก
อือฮึ ฮะ
อ่าขึ้น
โอ้ยรอดปานฉันเลขเก้า
ขึ้นโรงขึ้นศาล
อ๋อมีเกี่ยวกับคดีความ
อ่าเดี๋ยวก็มีเรื่องเดี๋ยวอ่าใช่บ้านแบบนี้เหมาะกับอะไรถามว่าบ้านแบบนี้แก้ได้ไหม อ่าแก้ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมอ่ะต้องขายทิ้งเลย
ไม่เออก็อย่างนั้นแหละ
คือถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ก็ขายทิ้งไปแล้วถ้าสมมติมันมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออแต่มันเหมาะแต่มันเหมาะกับอาชีพอะไรอาชีพตำรวจ
อ๋อ
อ่า ผู้พิพากษา
คือคุณอยู่สูงอยู่สูงกว่ากฎหมายอยู่แล้ว
ทนาย ไม่ใช่
หรือยังไง
มันเป็นเขาเรียกอาชีพสุ่มเสี่ยงอยู่ในคุก
อ่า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 
อ่า ตำรวจทนายพวกนี้ก็จะแบบอยู่กับคุกเข้าออกคุกประจำอ่า
ของเขาอยู่ได้อยู่แล้วอ๋อคืออ่า อ่าโอเค
อ่าแล้วก็ผู้พิพากษา
อื
อ่าผู้อ่า
ม
อะไรนะสัสดีพัสดีอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบเอ่อคนที่อ่าเขาเรียกอะไรเออทำงานในเออวงโคจรแบบนั้น
ที่คุณต้องทำงานผูก วงโคจรอยู่ในนั้น อ๋อก็คือถ้าสำหรับประชาชนคนธรรมดาไม่แนะไม่แนะนำ
เออ ไม่ได้แนะนำมันเป็นอาชีพเฉพาะมันถึงบอกว่าโอ๊ยอย่างนี้บ้านเลขสามก็อยู่กันไม่ได้หมดสิไม่ใช่มันมีอาชีพที่มันเหมาะกับบ้าน
อ่า เหมาะกับอ่าแต่ถ้าเกิดสุดวิสัยจริงๆมันไม่ได้จริงๆอ่ะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรมีลูกเอาลูกเข้าตำรวจดิ
อ๋อเหมือนแก้เคล็ด
ใช่เหมือนกับเคสต่อให้คุณมาเขียนว่าบ้านหลังนี้เลขที่เก้ามันก็คือเลขที่สามอยู่ดีมันมันเป็นเรื่องที่แบบ
อ่า อ่ามันมันมันไม่มันไม่สามารถแทนกันได้อยู่แล้ว
มันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบกุศโลบายโง่ๆอ่ะเออมันไม่ได้เออ
อ๋อ อืมก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครตกได้เลขสามถ้าไม่มีและถ้าแบบ ในบ้านไม่สามารถที่จะทำเกี่ยวกับ
คุณก็พยายามทำให้บ้านสีสว่างหน่อยก็แล้วกัน
ก็คืออยากให้บ้านดูมืด
ใช่อย่าให้บ้านดูมืดให้แสงเข้า
ดูอึมครึมอ๋อให้มันดูโปร่งดูสว่างอ่ะ
เออ ใช่แล้วก็พยายามแบบว่าของในบ้านมีให้น้อย
ได้ด้วยเหรอคะ
ๆอ้าวบางบ้านเขามีของน้อยจริงๆนะ
เนาะเหมือน
เออเขาเหมือนกับแบบว่า
อยู่อยู่เพื่อเพื่ออยู่จริง
เอออยู่เอาแบบเหมือนกับบางคนเขาแบบแค่ไปทำงานกลับบ้านอะไรเงี้ยของเขาน้อยจริงๆเออพยายามแบบอยากเป็นนักสะสม
ๆอ๋อ อืม ถ้าถ้าถ้ามันมันไม่จริงๆนะคะ
ใช่แล้วคนที่อยู่บ้านหมายเลขสามเนี่ยสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่คุณควรระวังสมมุติคุณไม่ได้มีอาชีพอย่างที่เราว่า ก่อนที่คุณจะทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่คุณต้องอ่านเอกสารนั้นอย่าเพิ่งรีบเซ็น
อ๋ออย่าด่วนตัดสินใจอะไรเร็วเกิน
ใช่เพราะมันมีผลในอนาคต
อืมก็คือมันก็เป็นเคล็ดลับอะเลขสี่
อืม เลขสี่เนี่ยส่วนใหญ่เหมาะกับนักวิชาการอ่า
อืม
เหมาะกับนักวิชาการเช่นครูอ่า เขาเรียกอะไรอะครูแล้วก็พวกทำแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับระบบวิชาการ
การใช้สมองการการบริหารอ๋อ
เออการผ่าตัดการ อ่าเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอย่างเงี้ยเออ
เพราะ
เพราะว่าเลขสี่มันเป็นเลขตัวแทนของเหวินช่างมันเป็นเลขตัวแทนของ อ่าความรู้ความสามารถความสามารถนั้นจะคุณจะต้องมีความรู้เท่านั้น
อ๋อ
เออ
แล้วมีมีแบบว่าคนธรรมดาอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คนที่ไปซื้อบ้านอยู่หมายเลขสี่แล้วคุณมีลูกลูกคุณจะเรียนเก่ง
อ๋อ
ต่อให้พ่อแม่โง่ก็ตามแต่ เออ
พูดจา
ไม่มันจะได้ไงมันจะได้แล้วคุณก็เวลาคุณอยู่บ้านแบบนี้มากๆสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้คืออะไรคุณจะต้องเริ่มทำอะไรด้วยเกี่ยวกับความรู้มันจะเปลี่ยนเองบ้านจะเปลี่ยนคน
จารย์ อ๋อ อ๋อ คือคือเหมือนที่เขาบอกกันว่าบ้านจะเลือกคน
ใช
คือดวงคุณไม่ได้คุณปุบปับคุณจะไปซื้อบ้านได้นะบ้านเขาจะเลือกคนแต่ละคนที่มาอยู่บ้านหลังนั้น
่ ใช่ ใช่อย่างเช่นกู้บ้านนี้ไม่ผ่านแต่ทำไมกู้บ้านข้างผ่าน
อ่าก็คือบ้านเขาเลือกเรา
อย่างเงี้ยเออ ใช่มันจะเป็นแบบนั้น
อ๋อก็คือเลขเลขสี่เนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่ดีก็คือดีก็ดีคือถ้าใครได้ก็อาจจะลูกลูกก็อาจจะฉลาดอาจจะดีขึ้น
อืม ส่วนใหญ่คนที่มีบ้านอยู่เลขสี่ส่วนใหญ่นะไม่เป็นครูเป็นหมอเป็นนักวิชาการเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะใช้ความสาความรู้ความสามารถในการทำงาน
อื
เออเป็นการอธิบายเป็นการอะไรอย่างเงี้ย
มก็คือ อ๋อก็คือคุณก็จะได้ไปอีกแบบหนึ่งอ่า
ใช่มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เลขห้าเหรอคะ
เลขห้าเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิง
อืม
อ่าเลขห้าจะเป็นเลขเกี่ยวกับวงการบันเทิงการมีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเลขห้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า
คนของสังคมอย่างนี้ป่ะคะ
เออประมาณนั้นหรือคุณอาจจะเปิดร้านเปิดอะไรที่มันเกี่ยวกับความบันเทิงรื่นเริงอย่างนี้ก็ได้
เป็นคน อ๋อเหมือนเหมือนเป็นการแบบพวก เขาเรียกอะไรนะเหมือนชอบออกสังคมอ่าเป็นพวกอ่ะพวกง่ายๆคนของสังคมประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะก็คือก็ดีถ้าใครที่แบบอยู่นี่ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะอาจจะ
เออประมาณนั้น อืมใช่ ใช่แล้วก็คนอยู่บ้านเลขห้าเป็นคนที่อารมณ์ติด
อืม
อืมแต่เป็นสายติด
แล้วติ๊ด
อืม
ยังไงคะติ๊ด
ก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนอาจารย์อย่างเงี้ย
อืม
เอออาจารย์ถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะบ้านอาจารย์อยู่เลขที่ห้า
อ่า
อ่ะก็จะเป็นในลักษณะแบบ กูอยากดูดวงกูก็จะดูกูไม่อยากดูกูก็ไม่ดู
อ่า คือแบบบทอยากจะเข้าสังคมฉันก็เข้าบทฉันจะไม่ฉันจะปลีกวิเวกฉันก็จะไม่เอาอ๋อ
เออไม่เอาก็ไม่เอาเลยเออประมาณนั้นจะเป็นสายติดส่วนใหญ่ซึ่งศิลปินหรือนักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อ่า
อ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าต่อหน้าต่อหน้างานเขาก็จะเฮฮาอ่าเหมือนจอยแต่พอวันหนึ่งอยู่กับตัวเองปุ๊บเขาก็จะต้องแบบอยากอยู่ตัวเองจริงเพราะหนึ่งคือมันเหมือนมันเหนื่อยกับการที่เราเข้าสังคมแล้ว
แบบรื่นเริงเอออะไรเงี้ยแต่ข้างหลังอาจจะไม่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
วันหนึ่งเราก็อยากจะอยู่กับตัวเราเองอ๋ออ่ะ
ใช่มันจะเป็นแบบนั้น
อันนี้คือหมายเลขห้านะคะเกี่ยวถ้าเกิดใครทำงานบันเทิงจะหมายเลขห้าก็โอเคแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำเกี่ยวกับการบันเทิงเลยแต่คุณก็ชีวิตคุณก็อาจจะแบบว่าตอน
อ่า อืม บ้านจะต้องมีสีสันหน่อยแต่คุณต้องยอมรับว่าถ้าคุณอยู่บ้านหมายเลขห้าคนจะเข้ามาหาคุณเยอะ
อ่าบ้านก็จะต้องมีสีสัน อ่าเดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อย
เออมันจะวนเวียนเข้ามาให้คุณแบบถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบชอบอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวเดี๋ยวคุณก็จะมีเพื่อนเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุด
ๆอ่า
ดีไม่ดีอีกเรื่องนะ
อ่า อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าพิจารณาด้วยนะว่าคนเข้ามาแล้วคุณจะพิจารณากับเขายังไงอีกเรื่องหนึ่ง
อืม เออ ใช่ใช่
อ่ะเลขหก
อ่ะคนเลขหกเนี่ยเหมาะกับอะไรเหมาะกับการทำธุรกิจธุรกิจที่เขาเรียกว่า ระดับกลาง อ่ะจนถึงเริ่มจะขยาย
อืม
อ่ะเพราะเลขหกเนี่ยเป็นเลขที่เขาเรียกว่ากลับได้
อ๋อหกกลับอืม
อ่ะ อ่ะ คราวเนี้ยพอเราอยู่เลขหกเนี่ยทำธุรกิจก็ได้ อ่ะจะเปิดร้านก็ได้จะทำอะไรก็ได้ขอเลขหกเนี่ยจริงๆอ่ะในบรรดาเลขทั้งหมดหนึ่งถึงเก้าเลขหกถือว่าเป็นเลขที่ดีที่สุด
อ๋อ
นะเขาเรียกว่า
มันมันไม่ใช่หกเขมรตีลังกาไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าสมมุติว่าคุณอยากจะทำสีเทาเนี่ยมันอาจจะพลิกก็ได้
อืม
เออมันเป็นเลขที่เขาเรียกว่ากลับได้
กลับกลับได้มันได้หลายๆรูปแบบอยู่ที่การกระทำด้วย
เอออยู่ที่การกระทำด้วยอ่าดังนั้นคนที่อยู่บ้านหมายเลขหกบ้านต้องสะอาด ต้องเน้นความสะอาดของบ้านเยอะๆอืม
อ๋อ แล้วมันจะช่วยหนุนเรา
ใช่เพราะบ้านหมายเลขหกคนอยู่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจริญ
อืม
อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่เจริญเพราะบ้านมันรกสกปรกมืด
อ๋อ
ใช้โทนสีดำอะไรอย่างเงี้ย
ดู อ๋อก็คือชีวิตมันก็เลยดู
เออ
drop ลงไปด้วยเลยพูดง่ายว่าถ้าคุณทำบ้านให้สะอาดแสงสว่างมันก็ทำให้คุณไปในทางที่สว่างไปทางที่ดีที่เจริญแต่ถ้าเกิดคุณชอบทำบ้านทึบๆมืดๆเลขหกมันก็จะกลับ
ดรอปไปเลย ใช่ ใช่ใช่ อ่าปลูกต้นไม้ บางๆอย่างเงี้ยเออมันก็จะกลับกัน
เลขหกก็จะกลับให้คุณมาอยู่ในสิ่งที่หม่นหมองสิ่ง่ที่มันมองแบบว่าไม่สว่างมันสบายใจอ่ะเอออ๋ออันนี้คือเลขหกและเลขเจ็ด
ใช ใช่ใช่ ใช่ เลขเจ็ดเหมาะสำหรับคนเดินทางเหมาะสำหรับคนเป็นไกด์เป็นนักบินเป็นเอ่อ อะไรวะเดี๋ยวมันเป็นแอร์โฮสเตสเป็นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างประเทศการเดินทางทั่วประเทศอะไรอย่างนี้
อืม คือชีวิตเดินทางอย่างเดียว
เออบ้านนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่บ้านนี้เหมาะที่จะทำเป็นโรงแรม
อ๋อเหมือนแบบมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอืม
ใช่ใช่คุณถึงจะรวย
อ๋อ
เออคุณต้องอยู่บ้านที่เหมือนโรงแรมคุณจะรวย ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านที่เหมือนบ้านคุณไม่รวย ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่บ้านหมายเลขเจ็ด
เอ๊ะ อ่าอ่าอา
แล้วคุณรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินฝืดเหลือเกินคุณต้องไปเที่ยว
อ๋อคือเหมือนหาเรื่องออกเดินทาง
ใช่แล้วคุณถึงจะรวย
เหรอ
เออ
เขาเอาไม่เอาเดินทางมันไม่ได้เสียเงินเหรออาจารย์
แต่คุณจะได้เงินมากกว่าที่คุณเสีย
อ๋อ เหมือนแบบว่า
คือสมมุติสมมุตินะคุณบอกว่าตอนนี้หนูทำอาชีพประจำอยู่ค่ะหนูอยากจะย้ายอ่าย้ายงานหนูอยากจะหาเงินเดือนที่มากขึ้นคุณไปเที่ยวดิ
แล้วกลับมาคุณจะมีเรื่องแปลกใจได้เลย
เออคุณก็พอคุณไปเที่ยวปุ๊บแล้วคุณก็เสนอเรซูเม่ออกไปเออบริษัทจากที่เงียบๆไปจะเริ่มเรียกคุณ ยิ่งคุณยิ่งเที่ยวคุณก็จะยิ่งได้เงินได้งาน
อืม แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวอาจารย์
ไม่จะบอกให้ คุณเนี่ยแค่ไปสมมุติว่าคุณไม่มีตังค์
อ่าอ่ามันไม่จำเป็นต้องไปไกลๆอ่า
แค่เช้าไปเออแค่เช้าไปเย็นกลับบางแสนก่อนพอเริ่มมีตังค์ก็ค้างคืนนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวพอคุณน่ะเริ่มมีตังค์มากขึ้นมากขึ้นอ่ะคุณจะได้ทั้งงานในงานนอกอ่ะพอคุณเริ่มมีตังค์มากขึ้นคุณก็สุดท้ายคุณก็จะไปเที่ยวทุกอาทิตย์แล้วคุณก็จะมีเงินเรื่อยๆคุณจะอยู่ยังไงก็ไม่จนเพราะบ้านมันเหมาะสำหรับเป็นเลขที่ของโรงแรมเป็นเลขที่ของคนที่ไม่อยู่บ้านประจำ
อืม อ๋อ อ๋อพวกแบบว่าชีวิตนักเดินทางคุณอยากจะคือขอให้เดินทางอ่ะ
เออเออยิ่งเดินทางก็จะยิ่งรวย
เออ
และมันคือกฎของมัน
เหรอเออก็เพิ่งรู้นะว่าบ้านนี่เขาก็สั่งให้เราได้เที่ยวด้วย
เออ เอออ่ะแต่ลูกศิษย์หลายๆคนนะที่อยู่บ้านหมายเลขเจ็ดนะบอกเลยอาจารย์หนูหมดเงินแล้วมึงไปเที่ยวสิ
เออนะ
แล้วหนูจะเอาเงินไหนไปเที่ยวก็ไปหาเงินมาเที่ยวเขาไปเที่ยวครั้งแรกเขากลับมาเขาได้โชคเลยนะ
เออ อื
เพราะว่าการเที่ยวของเขาเขาอาจจะไปเจอคนที่ทำงานร่วมกับสายอาชีพเขาหรือต้องการสายอาชีพเขาเข้ามาร่วมงานพอดี
ม อ๋อชีวิตนักเดินทางโอเคได้นะคะอ่ะหมายเลขแปด
เออ ใช่ บ้านหมายเลขแปดส่วนใหญ่คนจะบอกว่าเหมาะกับอะไรที่มันเป็นสีเทา
น่าทำไมอ่ะอาจารย์
อ่าธุรกิจสีเทาเพราะอะไรบางคนบอกว่าเออหนูชอบบ้านหมายเลขแปดเพราะเลขแปดเป็นเลข infinity แต่คุณต้องเข้าใจความเป็น
อ่าใช่
infinity ก่อน คือโอเคมันหมุนไม่รู้จบ
มันอ่านวนไม่รู้จบ
อ่ะแต่แม่งวนอยู่กับที่
อ๋อ infinity ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีซะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าเลขแปดอ่ะมันก็วนอยู่แค่เนี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่
วนไปวนมาวนไปวนมามันเหมาะกับอาชีพอะไรเหมาะกับอาชีพที่เสี่ยง อ่าอาชีพที่เสี่ยงนั้นคืออาชีพอะไรเช่นเปิดเทคเปิดผับเปิดบาร์เปิดไนท์คลับ
อื
อ่าเปิดบอลเปิดอะไรอย่างนี้
ม อ่าพวกนี้คือธุรกิจสีเทาเลย
เออ
อ่า
กับอีกอันหนึ่งคืออาชีพเสี่ยงในที่นี้คือพวกคนที่ทำก่อสร้าง อ่า
ก่อสร้างก็เสี่ยงเหรอคะ
ก่อสร้างจะมีสีเทานิด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ๆเออเราใช้คำนี้อ่ะไม่ต้องถามเยอะเอออ่ะเออหรือในกรณีที่แบบเบลขายโรงอย่างเงี้ยอ่ะก็เหมาะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคมันก็จะอ่านั่นแหละตามนั้นแหละโอเค อ่าอ่าอ่า อ๋อ
มันไม่ได้เหมาะกับคนที่แบบอุ๊ยฉันบริสุทธิ์มากฉันไม่ทำอะไรผิดเลยแล้วคุณไปอยู่บ้านหมายเลขแปดอ่ะ
ก็พูดง่ายว่าอ๋อก็คือพูดง่ายว่ามันก็ต้องเป็นคนเทาๆอ่ะ
คุณไปไม่ไกล เออออกเทาเทาหน่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าเทาๆอ่ะไม่ใช่ว่าดำนะเทาๆเออคือว่า
เออเทาเทาหน่อยๆหรือเทาเทาเทาอย่างเงี้ย
เออเออเทาเทาหน่อยก็พอ
เออเทาเทาเทาอย่างเงี้ยเออ
เทาเทาเทานะคะ
อ่ะเพราะว่าบ้านแบบนี้คืออะไรคือมาเลขแปดเนี่ยในความที่ตัวมันเป็น infinity คนบอกโอ้ย infinity ดีไม่รู้จบ ใช่มันไม่รู้จบแต่คุณอย่าลืมว่ามันก็วนอยู่แค่นั้น
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไม่รู้จบของคุณเนี่ยจบในเรื่องดีหรือไม่ดี
ใช่ดังนั้นน่ะมันก็เลยบอกว่าบ้านหมายเลขแปดมันเหมาะกับอาชีพแบบนี้ถ้าสมมติเทคผับไหนบวกกันแล้วได้หมายเลขแปดเทคผับนั้นส่วนใหญ่จะเจริญ
อืม อ๋อ
ร้านอาหารอย่างเงี้ยก็จะดังมีชื่อเสียง
รู้ อ๋ออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับร้านอาหารเราขอที่อยู่ก่อนเลย
เออเลขที่บ้านเราบวกบวกบวกกันก่อนเออ
เป็น โบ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 เล่นก่อน
เออ
ว่าเอ้ยมันจะดีไม่ดีเอออันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ
ใช่ อ่า
อ่ะเคล็ดไม่ลับดีกว่านะคะเพราะว่าเราวันนี้เรามาบอกเรามาบอกหมดแล้วบอกเปลือกไม่แบบไม่ไม่ห่วงเลยอ่ะเลขเก้า
เออ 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 อ่ะอย่างเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขของเทวดาเป็นเลขของเกี่ยวกับเรื่องศาสนา อ่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถามว่าเลขเก้าต่างจากเลขหกยังไงในเมื่อมันกลับได้เหมือนกันเออแต่คุณอย่าลืมว่าเลขเก้ามันเป็นเลขที่เขาเรียกว่าเลขเลขเบื้องบน
อ่า อ่า
ดังนั้นคนที่อยู่บ้านแบบนี้ มันก็เลขเก้าก็จะกลับเป็นเลขหกได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่สวดมนต์ไหว้พระคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ใช้หมด คุณต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นนั่งสมาธิคนบ้านเลขเก้าจะเป็นแบบนี้และส่วนใหญ่อะคนที่อยู่บ้านเลขเก้าก็จะเป็นประเภทแบบ
อืม
ไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำอาชีพอะไรก็ได้นะเลขเก้านี่เป็นเลขเดียวเลยนะที่ทำอาชีพอะไรก็ได้ถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบ้านให้สะอาดทำบ้านให้โล่ง
อ๋อ
บ้านไม่รกบ้านไม่มีกลิ่นเหม็นเนี่ยคุณอยู่ได้เลยเขาเรียกว่าเทวดาลงบ้านอย่างเงี้ย
อ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าบ้านคุณรกสกปรกเหม็นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยบ้านคุณก็แตกเหมือนกัน
ืม
เออคุณก็หาเงินตายอ่ะหาเงินไปจนวันตายอ่ะได้เงินมาแสนนึงวันเดียวก็หมดแล้วอย่างเงี้ย
ก็เป็น อืมก็อย่างที่บอกบ้านมันจะเลือกคนแล้วถามว่าการกระทำของเรามันก็มีส่วนด้วย
คือด้วยใช้คำนี้ดีกว่า ด้วยอายุที่คุณซื้อด้วย
อืม
สมมุติว่าคุณซื้อในห้วงอายุที่คุณชงคุณก็จะได้บ้านเฮงซวยมาเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นะการกระทำมันอีกเรื่องนึงการกระทำมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
คนบางคนทำไมบอกว่าหนูซื้อบ้านมาแล้วหนูจนก็คุณดันซื้อในตอนที่คุณชงคุณก็ได้บ้านเฮงซวยมา แต่บางคนบอกว่าทำไมหนูซื้อบ้านปุ๊บจากหนูไม่มีหนูรวยเลยปีเดียวเลยอ่ะอย่างลูกศิษย์เนี่ยรวยเลยเออก็ดูอายุให้แล้วไงดูอายุว่าคุณถึงเวลา
อ๋อก็คือมัน มันเป็นช่วงวาระของคุณควรที่จะสร้างคุณต้องสร้าง
ใช่ ใช่
อ๋อ
ถ้าเกิดคุณไม่สร้างก็ก็ไม่ก็เท่านั้นนะคุณก็ต้องรอ
อ๋อก็คือก็ก็รอไปก่อนรอวาระของตัวเอง
อืมเหมือนเหมือนคนจะล้มละลาย
อ่าอ่าอ่า
เออ ถ้าเกิดคุณไม่อยากล้มละลายคุณจะทำไง
นั่นน่ะสิทำไง
เป็นหนี้ให้เยอะที่สุด
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีแล้วไง
อ๋อไม่มีอะไรจะเสียแล้วเสียให้ถึงที่สุด
เออ ใช่
คุณพระ
เอออ้าวไม่นี่คือระบบการแก้จริงๆนี่ไม่ได้พูดแบบว่ามั่วนะ
อ่าอ่า
ทุกวิชาทำมาหมดแล้วที่พูดอะลองมาหมดแล้วลองกับตัวด้วย
อืม
สมมุติว่าเป็นในห้วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าห้วงเวลาเนี้ยมันเป็นห้วงเวลาที่ตกของคุณละ
อ่า
เออ แทนคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งคุณก็เอาเงินก้อนเนี้ยไปซื้อบ้านไปซื้อรถไปซื้ออะไรก็ได้ให้คุณเป็นหนี้แล้วไม่มีเงินเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าในห้วงเวลาที่คุณดวงตกคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วคุณบอกฉันจะกำเงินอันนี้เอาไว้บอกเลย คุณสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรคนนู้นมายืมคนนี้มายืมคนนั้นมายืมพอเราไม่ให้เดี๋ยวแม่เราก็มาบีบเดี๋ยวก็นู่นก็นี่ก็นั่นสุดท้ายเงินมันหาย
อืม อ่าอ่า อ๋อ
มันเป็นวิธีแก้แบบพื้นฐาน standard ที่แบบว่าไม่ต้องไปตามแก้ตามวัดเลย
อ๋อ
อืม
โอเคนะคะวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเลยในศาสตร์ของอะไรนะอ่าอันแรกคือจะเป็นศาสตร์ของ นักศาสตร์อ่านวรักษ์ก็คือนะอ่านศาสตร์แล้วก็มาศาสตร์แห่งตัว
นรลักษณ์นรลักษณ์ศาสตร์แล้วก็มาศาสตร์ดูดวงอ่าแล้วก็มาถึงมาฮวงจุ้ย
ดูดวงอ่ะ อ่าวันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์คุณอีฟด้วยนะคะก็เดี๋ยวพี่เบลจะลงช่องทางการติดต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของงานของอาจารย์ที่รับเกี่ยวกับสร้าง
อืม ครับ อืม
นะคะว่าก่อสร้างอาจารย์รับงานอะไรไงใครอยากรู้ทำก่อสั่งก่อสร้างที่นี่คุณสามารถได้บ้านที่พร้อมฮวงจุ้ยพร้อมเลย
อืม อืมอืม
นะคะแล้วบ้านของคุณก็จะออกมา perfect เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะส่งช่องทางการติดต่อไว้ให้ไงใครสนใจยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
อืม
คนเป็น แชนแนล ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามอาจารย์คุณอีฟด้วยแล้วใครอยากจะดูดวงก็ดูดวงกับอาจารย์คุณอีฟสายอินดี้ได้นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
อืม ค่ะ
ย